สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูพี่น้อง ผัดแตงใส่หมูจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ ช่วงนี้ตกคุมื้อ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปก่อนจ้ะพี่น้อง มีเสียงฝนแน่เนาะพี่น้อง กระเทียมจ้า ใส่ลงไปเลย พี่น้องมักกินพริกโดด สิใส่ลงไปนำจ้ะ มาพี่น้อง นี่หมูที่เฮาหมักไว้จ้ะพี่น้อง มาพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แล้วก็แตงจ้ะพี่น้อง ลงไปเลยที่เราหั่นไว้ ใส่ลูกโดดนำพี่น้อง มัก ใส่น้ำลงไปสักหน่อย เตาถ่านพี่น้อง ไฟมันก็บ่แฮงปานใดจ้ะ เอาใจเย็นๆนะพี่น้อง ผัดใจเย็นๆจ้ะพี่น้อง ปรุงเลย ใส่ชูรสตามใจชอบค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาล น้ำมันหอยจ้า พี่น้อง มันลมแฮงหลาย ซอสฝาเขียวจ้า น้ำปลาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มา ชิมรสกันพี่น้อง ได้ตามรสที่มักเลย เอาแตงมันสุกจ้ะเพื่อน น้ำมันจักหน่อย พอดีจ้ะ จะน้ำหวานนิดหน่อยพี่น้อง ผัดแตง อันนี้ผัดแบบสไตล์เจ้าของเนาะพี่น้อง มักแบบใดเฮาก็ปรุงรสชาติที่เฮากินจ้ะพี่น้อง หมูเฮาก็สิหมักไว้ล่ะพี่น้อง ก็สิผัดแต่เมื่อวาน บ่ได้ผัดจ้อย สิแล้วแล้ว เดี๋ยวพริกไทยมาใส่ก็แล้วจ้ะ พริกไทยนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวจานมาใส่ โอ้ย ตกแฮงคักฝนก็ได้ นี่บ่พี่น้อง เสียงฝน โอ้ย ตกคัก ตกคู่มื้อเลยจ้ะพี่น้อง ได้เวลาก็มาเลย ฝนก็ได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแหน่จ้า เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ฝากช่องไว้นำแหน่จ้า